สวัสดีครับ บางคนเนี่ยนึกว่าช่วงนี้มันเข้ายุค9แล้วยังนะ ยังไม่ได้เข้ายุค9บางคนมันนึกว่าเข้ายุค9มาตั้งแต่2 ปีก่อน ไม่รู้นับจากอะไรนะครับถ้าเข้ายุค9ก่อนหน้านี้คือเข้าระบบซำง้วง มันเข้ามานานแล้ว แต่ถ้าเอาระบบเหี่ยงคงเนี่ย67ถึงเข้าอ่ะ แล้วไหนก็จะมี หัวข้อที่บอกว่ายุคทิศดีร้ายสลับฝั่งเช่น บ้านพิงเหนือหันใต้บ้านพิงใต้หันเหนือ บ้านพิงตะวันตกหันออกบ้านพิงตะวันออกหันตก ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสลับฝั่งยังไงมันก็จะ มีดีในร้ายมีร้ายในดีเช่น ตัวเรากำหนดจากตัวพลังงานคืออิมเอียงเอียงเอียงอิมอิม เพื่อเมื่อมันสลับยุคปุ๊บจากดีเป็นร้ายจากร้ายเป็นดี ปัญหาคือ ซินแสที่ไปทำงานเนี่ย แม่งทำเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่ อ่านพลังงานได้แค่มีแค่24ทิศ8ทิศมีแค่ แบ่งเป็น3ช่องไม่ใช่นะ ผมยกตัวอย่างทิศเหนือก็คือมี จะไล่เหนือ ถึงตกเฉียงเหนือเลยนะมี หยิมจื้อกุยทิ่วกึ่งอิงกะเบ้าอีก ซิงสุ่งจี แล้วก็ไปเปี้ยโง่เต็งบีคงซิม แกอิ่วซิงแล้วก็สุขเคียงไหแล้วก็วนไปตัวที่หยิมชื่อกุยอีกทีหนึ่งตัวนี้เนี่ย24ขุนเขามันจะมีช่องเกียมเช่น ยิ่มไปเกียมขุนเขาจื้อหยิมเกียมจื้อจื้อเกียมยิ่ม พลังงานก็จัดไม่เหมือนกันอีก พอไปตัวจื้อตัวตรงจัดอีกแบบหนึ่งไปจื้อเกียมกุยกุยเกียมจื้อจัดอีกแบบหนึ่งอีก มันไม่ใช่มีแค่เท่าที่ท่านคิดว่ามีแค่24ช่อง มีร้าย3ดี1ร้าย1ดี3ผิด ถ้าเป็นแบบนี้จัดฮวงจุ้ยให้ใครก็ผิดนะครับอันนี้คือผมพูดถึงตัวชั้นสูงเลยนะ ชั้นลึกสุดขั้วปอดเลย นะแต่ไอ้ที่แบบผิวเผินกระพงกระพีที่ว่าตีธรณีนับขั้นบันไดเนี่ย อันนั้นเขารู้กันอยู่แล้วมันเป็นเขาเรียกฮวงจุ้ยโซเชียล ฮวงจุ้ยโซเชียลคือแม่งรู้กันหมด เปิดตำราซีเอ็ดบุ๊กเมื่อประมาณ30 ปีก่อนเนี่ย ยังไงก็เจอ ไอ้วิชาแบบนี้นะฮะ และไอ้เรื่องไอ้ภูเขากลางบ้านการเบิ้ลเนี่ย ไม่จริง ที่ว่าเงินไม่ไหลเข้าแล้วภูเขากลางบ้านต้องไปทุบทิ้งไม่จริง ไม่งั้นมียุคหนึ่งโฮมออฟฟิศ ที่เป็นบ้านเล่นระดับ step ตรงกลางสูงขึ้นมาเนี่ยเจ๊งหมดบางคนก็ไม่เจ๊งบางคนก็รวย บางคนก็ขยายธุรกิจไปอยู่ บ้านหลังใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะงั้นฮวงจุ้ยมันมีลึกกว่าที่ท่านเข้าใจ สวัสดีครับ